สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาซื้อนะครับ NFT นะครับ เรือผีนะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์เกมนะครับ เป็นตัว Pirate X นะครับ ตัวนี้ ก็ เรียกว่าเป็นเกมนะครับของสยามบอร์ดเกมนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู ตัวนี้นะครับ ซึ่ง partner ของเขามันก็จะมี เกม Starter เนาะนะครับ แล้วก็มันเป็นเกมของคนไทยที่เป็นคนไทยนะครับ เป็นคนออกแบบนะครับ ก็ถามว่านะครับตัวเกมมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็คือทาง dev นะครับ ผู้พัฒนาเนี่ยเขานะครับ เรียกว่าอะไรเขาจะคุมราคาเหรียญนะครับ พวก เรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันเฟ้อนะครับ เหมือนกับถ้าเป็นเกมปกติเวลาเรามิ้นตัวละครมันจะมิ้นได้ไม่อั้นนะครับ เหมือน Axie นะครับ เหมือน Crypto Car อะไรพวกเนี้ยมันจะมิ้นนะครับ พวก NFT เรียกว่าไอตัวขุดออกมาได้ไม่อั้นเนาะมันทำให้ยิ่งมีการขุดเพิ่มมากขึ้นเนาะราคาเหรียญที่ออกมาเทใส่กระดานมันก็จะมีมากขึ้นทำให้ราคาร่วงนะครับ ซึ่งเกมเนี้ย นะครับตัวเรือเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะกำหนดออกมาเลยว่าโอเค ถ้าเขาเห็นว่ามันเฟ้อเกินไปเงี้ยเขาก็ไม่ปล่อยเรือออกมา แต่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าreward มันยังเยอะอยู่คนที่เขาเล่นเนี่ยได้ตังค์เยอะเกินไปเขาก็จะปล่อยเรือออกมาขายนะครับ แล้วเรือเนี่ยไม่สามารถซื้อขายได้ใน OpenSea นะครับ จะต้องซื้อผ่านตลาดของตัวเกมนะครับ เท่านั้นนะครับ และตอนนี้นะครับทาง whitelist เนาะเขาได้ประกาศออกมาหมดแล้ว ก็คือเพื่อนๆที่มาลง whitelist ตัว AirDrop ไปเขาก็จะแจกเหรียญเกมนะครับ ซึ่งก็ลองไปเช็คดูนะว่าใครถูกบ้าง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ whitelist เกี่ยวกับการซื้อเรือ Genesis นะครับ เรือ Genesis นะครับมีทั้งหมด 1,500 ลำนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหุ้นบริษัทของเขาแล้วกันนะครับ มีขายแค่ 1,500 หุ้นเท่านั้นเป็นหุ้นแบบ ชุดแรกของบริษัทเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นเรือผีเนาะซึ่งสิทธิพิเศษนะครับของเรือ Genesis นะครับ ก็ มีมากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ แล้วเรือเนี่ยราคาแพงกว่าเรือปกตินะครับ3เท่านะครับ ก็ผมนะครับได้ whitelist มานะครับ ก็จะทำการนะครับซื้อให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เรือนะครับลำละ 460 นะครับ BUSD นะครับ ขั้นแรกเลยเราจะต้องโอนนะครับ BNB BEP 20 นะครับ เข้า SafeHound ตอนนี้ผมโอนเข้ามาแล้วเนาะโอนมาจาก Binance นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงนะครับ ไปที่ Pancake Swap นะครับ เราจะไป swap เหรียญนะครับ BNB เป็น BUSD นะครับ ก็ขั้นแรกเลยเข้ามา Pancake Swap นะครับ เชื่อมต่อกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ กดคำว่าเทรดนะครับ เสร็จแล้วเนาะ มันจะขึ้นว่า BNB เรามีเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย มันน่าจะ error นะครับ พอมัน error เราก็ log out ไปก่อน disconnect ไปก่อน เอาใหม่ เชื่อม MetaMask นะครับ อันนั้นน่าจะเชื่อมกับ SafeHound ผมนะครับ โอเค ตอนนี้เชื่อมกับ MetaMask แล้วนะครับ ก็ เปลี่ยน BNB นะครับ เป็น BUSD นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมต้องการทั้งหมด400 60 เกินเกินไว้แล้วกัน นะครับแลกสักเท่าไหร่ดี อ่ะ480นะครับ ที่เหลือเอาไว้จ่ายค่าแก๊สเนาะกด swap ได้เลย นะครับ แล้วก็ confirm เขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะ ให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ 0.0008 นะครับ แล้วเราก็ add ด้วย add เหรียญเข้า MetaMask นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคย add เลย ก็ add เข้าไป แล้วก็รอ transaction นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ว่าตอนนี้มัน confirm transaction เสร็จหรือยัง ซึ่งตอนนี้BNB มันค่อนข้างอืดนะครับ เพื่อนๆ จะต้องรอเนาะ โอ้เสร็จแล้วก็เช็คไปที่กระเป๋า MetaMask เราว่าเงินเนี่ย เข้าไปแล้วเนาะมันแลกเสร็จแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ได้แล้วและอันเนี้ยผมได้ AirDrop มาฟรีนะครับ 10 USDT นะครับ วิธีการเลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆแลกเสร็จเนาะ ปิดไปเนาะ PancakeSwap นะครับ เรามากดตรงนี้เลยนะครับ whitelist นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ connect กระเป๋านะครับ ก็คือคนที่ได้สิทธิ์ซื้อจะต้อง มีเลขกระเป๋าตัวเนี้ยคือเลขกระเป๋าผมอะนะครับ มันถูกหวยก็คือได้สิทธิ์ซื้อ Genesis นะครับ ก็กดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ แต่แล้วก็รอ confirm transaction นะครับ นิดหน่อย ไม่เท่าไหร่ไม่แพงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็น่าจะหักเงินหรือรอ transaction ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยซื้อเนาะก็มาทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ย มันจะนะครับ drop นะครับ ชิ้นส่วนเรือ4ถึง6ชิ้นนะครับ ให้กับเรา ซึ่งทีนี้เราต้องมาลุ้นกันทีนึงว่าเราจะได้4หรือ6แต่ทาง dev อ่ะเห็นเขาออกมาพูดอ่ะเขาบอกว่าอาจจะให้6เลยก็ได้ นึกออกไหมคือมันต้องพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับ ไอเรือผีเนี่ย เอาไปเลย6ชิ้น เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาดูก่อนนะครับ ว่าจะยังไง เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ซื้อเสร็จยังนะ ซื้อเสร็จยังเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ Ghost Ship นะครับ เรือผีนะครับ มีจำนวนแค่ 1,500 ลำเท่านั้นนะครับ สิทธิพิเศษนะครับ มันจะมากกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ราคาก็แพงกว่า มีแต่คนบ่นว่าทำไมแพงจัง นะครับ ตั้ง15,000เรือบ้าอะไร15,000อย่างนี้คนจะมาเล่นเกมเหรอครับ คุณไม่รู้นะครับว่า Axie นะครับ เท่าไหร่ตอนนั้น Axie เท่าไหร่นะครับ Farm World เท่าไหร่นะครับรถขุดทองเป็นแสน และเคยขึ้นไป 3 ล้านนะครับรถขุดทองนะครับ ราคาแค่นี้กระจอกมากนะครับสำหรับเกม NFT นะครับ ไม่แพงนะครับ ลองกดมาดูไมล์สินี่ของผมเนาะ โอเค Pre-sale นะครับ เรียบร้อยซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดนะครับ ให้รอบคนทั่วไปซื้อนะครับ ในวันที่ 18 ตอน6โมงเย็นมั้งถ้าจำไม่ผิดยังไงเดี๋ยวต้องติดตามข่าวสารนะ ก็คือเขาจะเปิดรอบให้รอบที่ไม่ได้ whitelist อ่ะอีก100ลำและ ถ้าคนแบบผมที่ได้ whitelist เราไม่ซื้อเรือเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะไปขายรอบนั้น ก็ตีไปง่ายๆมี100ลำนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแย่งอีกนะครับ คนทั่วไปก็มันก็จะบ่นว่าอ้าวคนที่ได้ whitelist ไปแล้ว มีสิทธิ์แย่งของผมอีกเหรอ แบบนี้มันไม่เกินไปหรอครับ ก็ไม่เกินไปหรอกครับ ก็ใช้หลายคอมพิวเตอร์ก็ได้ในการแย่งเรือนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทันบอทนะครับ ไม่ทันบอทอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเงินนะครับ รอไปแย่งนะครับ กับรอบ ทั่วไปอีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งลำเพราะว่าหนึ่งเลย เรือพวกนี้นะครับ ทางผู้พัฒนาบอกแล้วว่า1 ID เนี่ยมันมีได้หลายเรือก็ได้ ถ้ามีหลายเรือสิทธิพิเศษมันก็สูงกว่านี่ออกไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอเล่นเกมนะครับ ตัวนี้กันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะตัวเกมเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์เขาได้เลย เขามีตัว demo แล้วนะครับ ซึ่ง demo นั้นอ่ะเป็น demo กระจอกเขาบอกว่าของจริงอ่ะสวยกว่านั้นนะครับ ซึ่งตอนที่เขาออกมา live show อ่ะนะครับ ตัวเกมค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้กระจอกแบบตัว demo นะครับแม่มันมี demo อยู่เพื่อนๆลองไปดูนะ ตัวจริงสวยกว่านี้ภาพสวยกว่านี้นะครับ แล้วก็ลูกเต๋าในการทอยเป็นลูกเต๋าเลยนะครับ โอเค วันนี้พอเท่านี้นะครับ สาธิตนะครับ การซื้อนะครับ ตัวเหรียญ Pirate X นะครับ โอเค วันนี้พอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ